ขอกราบสวัสดีครับ พี่น้องชาวไทยทั่วไทยทั่วโลก ที่ฟังรายการของกระผม ทนายโสนิสุวรรณี โดยเฉพาะพี่น้องที่รักชาติบ้านเมือง ต้องการที่จะทำให้บ้านเมืองดีขึ้น พอแลเห็นว่าบ้านเมืองที่ล้าหลังและเสื่อมถอยประชาชนตกอยู่ในห้วงความยากลำบาก ในหลายลักษณะนั้น จะสามารถขจัดได้ก็ ต่อเมื่อเรามีการเมืองที่มีคุณภาพก้าวหน้าและมีคุณธรรมเท่านั้น ท่านใดที่มีอุดมการณ์อย่างนี้เนี่ย ถือว่าท่าน และผม เป็นผู้ที่มีอุดมการณ์ตรงกัน ส่วนพี่น้องท่านใดที่เข้ามาฟังรายการนี้ใหม่ๆก็ต้องกราบขอบพระคุณครับที่ได้กรุณาฟังจนจบ และ เห็นว่ามีประโยชน์แชร์ต่อไปยังพี่น้องชาวไทยทุกท่าน ทั่วไทยทั่วโลก พี่น้องที่รักและเคารพครับ วันนี้ ก็จะมาติดตาม การก่อเกิดขึ้นและการดำเนินไป ของนักการเมือง ที่เป็นฝ่ายบริหาร คือนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีทั้งสามสิบห้าคนนะครับ ผมนำเรียนนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ย ก็บอกผู้ฟังรายการพี่น้องชาวไทยให้รู้ ร่วมกันแล้วว่า อำนาจบริหารราชการแผ่นดินในตำแหน่งรัฐมนตรีเนี่ย เป็นอำนาจอธิปไตยของปวงชนชาวไทย ในด้านบริหาร เพราะฉะนั้น การใช้อำนาจ รัฐ ในการ ผลักดันนโยบาย ทั้งหลาย ที่จะออกเป็นมติคณะรัฐมนตรี หรือออกเป็นกฎกระทรวง ทั้งหมดทั้งมวลล้วนแต่เป็นการใช้อำนาจ เพื่อประชาชนส่วนรวมเพื่อชาติ เพื่อแผ่นดิน มิใช่การใช้อำนาจเพื่อประโยชน์ของตนเอง เพื่อครอบครัวของตนเองหรือธุรกิจของตนเองแต่ประการใด พี่น้องชาวไทยต้องเข้าใจร่วมกันตรงนี้ พี่น้องที่รักและเคารพครับ รัฐบาลภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทยนี่ย่างเข้าไปเป็นปีที่สอง ปรับเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีคนที่สองเข้าไปแล้ว คือคุณแพทองธาร ลูกสาว ทักษิณชินวัตร และได้ถวายสัตย์ปฏิญาณไปแล้ว ในช่วงวันที่เจ็ดที่ผ่านมา ผมขอถือโอกาสบอกพี่น้องชาวไทยทั่วไทยทั่วโลกได้รับรู้ร่วมกันว่าการใช้อำนาจรัฐ ที่เป็นอธิปไตยของอำนาจประชาชนนั้นเนี่ย จะต้องใช้ ให้เป็นไปตามกฎหมายรัฐธรรมนูญกำหนดเอาไว้ อย่าว่าแต่พวกผู้แทนพวกคณะรัฐมนตรีเลยครับ แม้กระทั่ง องค์ประมุขของรัฐคือรัชกาลที่สิบปัจจุบัน ก็ยังจะต้อง ทรงปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย นะครับ กล่าวคือจะต้องปฏิบัติ ตามมาตราหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเช่นกันครับ มาตราหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดได้กำหนดเอาไว้อย่างนี้ผมจะอ่านให้พี่น้องผู้ฟังรายการได้ทราบในหมวดของคณะรัฐมนตรี ก่อนเข้ารับหน้าที่ รัฐมนตรีต้องถวายสัตย์ปฏิญาณต่อพระมหากษัตริย์ด้วยถ้อยคำดังต่อไปนี้ ข้าพเจ้าออกชื่อนามสกุลของตนเอง ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า จะจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ จะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน อีกทั้งจะรักษาและปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการ กฎหมายฉบับนี้ไม่ได้บังคับ เพียง รัฐมนตรีเท่านั้นนะครับ ยังใช้บังคับกับประมุขของรัฐ เพราะถือว่าท่านอยู่เหนือการเมืองแต่อยู่ใต้รัฐธรรมนูญ ท่านก็ทรงออกมาให้กระแสพระราชดำรัส ออกมารับคำกล่าวสัตย์ปฏิญาณว่างั้นเถอะ แล้วก็อวยพร ประมุขของรัฐก็ทำหน้าที่ของท่านดีแล้ว ก็เหลือขั้นตอนต่อไปที่กำหนดไว้ในมาตราหนึ่งร้อยหกสิบสองว่า เมื่อถวายสัตย์ ก็ถือว่า ได้เป็น รัฐมนตรีแล้ว จำเป็นจะต้อง กระทำการตามมาตราหนึ่งร้อยหกสิบสอง ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ นั่นคือ มาตราหนึ่งร้อยหกสิบสองของรัฐธรรมนูญปีหกสิบกำหนดเอาไว้ครับว่า คณะรัฐมนตรีที่จะเข้าบริหารราชการแผ่นดินต้องแถลงนโยบายต่อรัฐสภา คือทั้งสองสภาสภาล่างสภาบนวุฒิสภาสภาสสนะครับภายในสิบห้าวันนับตั้งแต่เข้ารับหน้าที่ หมายความว่านับตั้งแต่วันที่เจ็ดที่ผ่านมาที่ถวายสัตย์ สิบห้าวันนับไปครับต้องแถลงนโยบายว่าจะทำอะไรกับคนไทยทำอย่างไร นะครับ แต่ผมทราบว่าวันที่ สิบสอง สิบสาม นี้ ก็เตรียม การที่จะแถลงนโยบายต่อ รัฐสภาแล้วอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่ายินดี ว่ารัฐบาลชุดนี้ มีความกระตือรือร้นที่จะทำงานอย่างรวดเร็ว ส่วนผลจะเกิดอย่างไรหรือไม่นั่นอีกเรื่องหนึ่ง พี่น้องที่รักและเคารพครับ สำคัญอยู่ที่การจะใช้อำนาจรัฐในเรื่องของการบริหารบ้านเมืองหัวใจอยู่ที่นี่ครับ กฎหมายรัฐธรรมนูญได้เขียนเอาไว้ชัดเจนครับว่า ในการบริหารราชการแผ่นดินคณะรัฐมนตรีต้องดำเนินการตามบทบัญญัติแห่งกฎหมายรัฐธรรมนูญ กฎหมายและนโยบายที่แถลงไว้ต่อรัฐสภา และต้องปฏิบัติตาม หลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต สอง ปฏิบัติโดยรักษาวินัยการเงินการคลังของประเทศ สาม ปฏิบัติไปตามกฎหมายว่าด้วย หลักการบริหารบ้านเมืองที่ดี สี่ ปฏิบัติโดยคำนึงถึงความอยู่อยู่ร่วมกันอย่างเป็นธรรมของทุกฝ่าย ประกอบกับมาตราหนึ่งร้อยหกสิบสองของรัฐธรรมนูญซึ่งถือว่าเป็นหัวใจของผู้ที่จะเป็นรัฐมนตรีหรือนายกรัฐมนตรีจะพึงรู้พึงกระทำและพึงมาปฏิบัติทุกเวลาขณะที่การขณะที่ดำรงตำแหน่ง เรามาดูกันว่ามาตราหนึ่งร้อยหกสิบสอง บัญญัติหรือกำหนดไว้อย่างไร ขออนุญาตอ่านให้ผู้ฟังได้รับทราบครับว่า คณะรัฐมนตรีที่จะเข้าบริหารราชการแผ่นดิน จะต้องแถลงนโยบายต่อรัฐสภาซึ่ง จะต้องสอดคล้องกับหน้าที่ของรัฐ แนวนโยบายของรัฐ ยุทธศาสตร์ชาติ และต้องชี้แจงแหล่งที่มาของเงินที่จะนำไปใช้ในการผลักดันนโยบายนั้นๆสาระสำคัญอยู่ที่นี่ครับ พี่น้องผู้ฟังรายการฟังรายการแล้วผมจะสรุปให้ฟัง การจะใช้อำนาจ บริหารบ้านเมืองเนี่ย หนึ่งต้องคำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติ ผลประโยชน์ของประชาชน ซึ่งจะต้องปรากฏในสาระ สำคัญของนโยบายที่จะต้องพูดขอความเห็นชอบจากรัฐสภา สองเวลาจะปฏิบัตินั้น จะต้องเป็นไปตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ กฎหมายว่าด้วยการเงินการคลัง กฎหมายว่าด้วยการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดีหรือหลักธรรมาภิบาล ซึ่งเราใช้บังคับกันมาอย่างจริงจังตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นต้นมานี่แหละครับ และสุดท้าย ก็คือจะต้องปฏิบัติด้วยความซื่อสัตย์และสุจริต พี่น้องที่รักและเคารพครับ ใครจะบอกว่า ผลงานจะออกมาอย่างไรจะชอบจะชัง นั่นก็เป็นสิทธิของเรา จะเชื่อมั่นไม่เชื่อมั่น ก็เป็นสิทธิของพี่น้องชาวไทย แต่คณะรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรี เวลาจะใช้อำนาจ ในการบริหารราชการจะต้องคำนึงถึงสิ่งที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญ ดังที่ผมนำเรียนแล้ว เท่านั้น นะครับ รัฐมนตรี จะสามารถผลักดันนโยบายตรงนี้ ประสบความสำเร็จหรือไม่นั่นเป็น เรื่องของคณะรัฐมนตรีและโชคชะตาของคนไทยครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักและเคารพครับ มาถึงวันนี้ ข้อมูลที่ผมมีอยู่ นะครับที่พรรคพวกเพื่อนฝูงพี่น้องชาวไทยผู้รักชาติเครือข่ายนักกฎหมาย เพื่อกำจัดโจรการเมือง ร่วมกันได้กรุณาส่งมาให้ ก็ขอถือโอกาส ที่จะพูดในรายการนี้เป็นเบื้องต้น นโยบายรัฐบาลประกาศว่าเป็นนโยบายเร่งด่วนสิบข้อหรือสิบด้าน นะครับ ในสิบข้อนั้นเนี่ย มีดังต่อไปนี้ผมจะขอถือโอกาสได้ เอามาพูดในรายการให้พี่น้องเข้าใจในรายละเอียดเป็นเบื้องต้น ดังนี้ครับ ข้อที่หนึ่งครับ รัฐบาลมีนโยบายในการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ทั้งในระบบและนอกระบบ อย่างจริงจัง อันนี้ก็เป็นนโยบายตั้งแต่พรรคเพื่อไทย เข้ามาบริหารประเทศชุดเศรษฐา นะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจากนี้ นะครับ สองครับ จะฟื้นฟูขีดความสามารถของ เอส เอ็ม อี ก็คือธุรกิจรายย่อยและปกป้องธุรกิจรายย่อย ที่ล้มหายตายจากล้มละลาย จากการ แข่งขันทางการค้าโดยเฉพาะแข่งขันกับคนจีน นะครับส่วนจะทำอย่างไร มีตัวชี้วัดหรือไม่นั่นเป็นเรื่องที่เราจะนำมาพูดกันในวันถัดไป แต่ว่าถ้าวันนี้มีเวลาผมก็จะพูดในเวลา นะครับ สาม นะครับ ปรับปรุง ลดราคาพลังงาน นะครับ แก๊สค่าไฟ อันนี้ก็พูดกันมาในสมัยรัฐบาล เศรษฐาหนึ่ง มาพูดต่อ นะครับ สี่ สร้างรายได้ใหม่ โดยเอา รายได้จากธุรกิจมืดใต้ดินมาเป็นธุรกิจบนดินเข้าสู่ระบบภาษี ที่ถูกต้อง นี่ก็เป็น ไอเดียและความคิดใหม่ของทักษิณ นะครับที่พูดในรายการ วิชั่นไทยสองศูนย์สองสี่ นะครับ แล้วก็เรื่องพลังงานก็บอกจะสำรวจพลังงานแหล่งใหม่ จะสำรวจโดยเฉพาะพลังงานน้ำมัน ในเขตพื้นที่ทับซ้อนกับเขมร นี่ก็พูดใหม่ จากวิสัยทัศน์ของทักษิณเอามายำรวมกัน นะครับ หก นะครับกระตุ้นเศรษฐกิจ แจกเงินหมื่นแล้วครับ อ่า นั่นแหละถือว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจโครงการนี้พูดมาแล้วหนึ่งปียังทำไม่ได้ครับ ว่ามีแต่มีตั้งแต่ให้ชาวบ้านรอคอยเท่านั้น เจ็ด ส่งเสริมการท่องเที่ยว และ เปิดบ่อนคาสิโน เขาใช้คำพูดว่า Entertainment Complex นะครับอันนี้ก็เป็น แผนโครงการใหม่ที่ทักษิณลุมมายำหลังจากกลับมาเข้าประเทศไทยครั้งนี้ แปด กำจัดเร่งกำจัดยาเสพติด เก้าเร่งขจัด อาชญากรรมพนันออนไลน์อาชญากรรมข้ามชาติ สิบ เร่งจัดสวัสดิการผู้ สูงวัยผู้อยู่ในกลุ่มเปราะบาง รวมทั้งผู้ที่ยังไร้สัญชาติ พี่น้องที่รักและเคารพครับ นี่คือรายละเอียดเป็นภาระเร่งด่วน ที่รัฐบาลนี้ จะทำ ไม่ใช่อยากทำนะครับจะทำ กับประเทศเรากับคนไทยของเราทั้งหมด พี่น้องที่รักและเคารพครับ นั่นคือสิ่งที่ปรากฏต่อเรา ทั้งในรูปของคำพูดในรูปของนโยบาย และปรากฏในรูปของข้อบทกฎหมาย สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้น หรือไม่ ทุกคนก็รู้ว่าปัจจัยสำคัญอยู่ที่ ผู้ที่ผลักดัน นโยบายนี้ จะมีความสามารถ ของภาวะผู้นำขนาดไหน ถ้า นายกรัฐมนตรีหรือคณะรัฐมนตรีไร้ภาวะผู้นำ คำพูดเหล่านี้ ก็จะเป็นแค่ คำผายลมหรือคำตอแหลของคนหลอกลวงเท่านั้นครับ เพราะฉะนั้นภาวะผู้นำจึงเป็นเรื่องที่ น่าห่วงใยมาก ในรัฐบาลชุดนี้ เพราะมันไม่ปรากฏอยู่ใน character หรือคุณสมบัติของ นายกที่ชื่อแพทองธารแม้แต่น้อย ภาวะผู้นำคืออะไร ผู้ฟังรายการอาจจะถามผม ภาวะผู้นำ ก็คือ บุคคลที่สามารถที่จะทำให้เกิดผลสำเร็จ กับประชาชนที่ต้องการให้ทำ นั่นคือสิ่งจะต้องมีใน ตัวของผู้นำ ข้อที่สอง ความเชื่อมั่น ที่ผู้นำจะต้องมีให้เกิดขึ้นกับข้าราชการหน่วยงานต่างๆที่ตนเองจะสั่งการไป จะร่วมมือไป และความเชื่อมั่น ที่ผู้นำจะต้องสร้างให้เกิดขึ้นกับหมู่ประชาชนว่า ตัวเองสามารถที่จะสร้างการนำการแก้ไขปัญหา ที่มีอยู่ในบ้านเมืองให้เกิดความสำเร็จให้ได้ นั่นคือภาวะผู้นำ สิ่งเหล่านี้แม้จะไม่ได้เขียนไว้ในกฎหมาย แม้จะไม่ได้เขียนไว้ในนโยบาย แต่ทุกคนทั่วโลกรู้ร่วมกันว่า เป็นหัวใจของการขับเคลื่อนนโยบายของการบริหารราชการแผ่นดินครับ ตอนนี้ ก็มีการตรวจสอบคุณสมบัติของนายกรัฐมนตรี ตามมาตราหนึ่งร้อยหกสิบของรัฐธรรมนูญจากหลายภาคส่วน นะครับ อันนี้เป็น ภารกิจที่นักการเมืองที่เป็นผู้โดนตรวจสอบจะต้องฝ่าไปให้ได้ และต้องยอมรับการตรวจสอบ เรื่องคุณสมบัติและเรื่องการผลักดันการใช้นโยบาย นะครับ นั่นคือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้า พี่น้องที่รักและเคารพครับ เรามาดูกันว่าในสิบหก ภารกิจ เร่งด่วน ของรัฐบาลชุดนี้ นายกแพทองธาร ที่หลายคนเชื่อมั่นว่าเป็นหุ่นเชิดของพ่อ พ่อคิดลูกทำ นะครับ ลูกคนนี้หรือนายกรัฐมนตรีคนนี้จะจัดสรรรัฐมนตรี ท่านใดที่มีความรู้ความสามารถ ตรงกับงานหรือไม่ เพื่อเข้าไปรับภารกิจในแต่ละด้านทั้งสิบด้านนี้ นี่ก็เป็นภาวะผู้นำเช่นกันในการคัดเลือกคนคัดเลือกรัฐมนตรีไปใช้งานครับ เอาล่ะครับ พี่น้องที่รักและเคารพครับ วันนี้พอมีเวลาบ้างผมจะพูดเรื่อง การปรับปรุงโครงสร้างหนี้ ประเทศไทยมีปัญหาเรื่องหนี้ทั้งประเทศหนี้ประเทศ และหนี้ครัวเรือนหนี้ครัวเรือนนี่มีมากเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ของ จี ดี พี นะครับการเติบโตของ จี ดี พี ที่เคย ที่เคยพุ่งทะยานจาก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ประมาณไม่ถึง สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ เงินเข้าประเทศมีน้อยว่างั้นเถอะครับ บ้านนี้เมืองนี้บ้านนี้เมืองนี้มีเงินน้อยแล้วครับจัดเก็บภาษีได้น้อย รัฐบาลก็จนปัญญาในการที่จะหารายได้เข้าประเทศในมาตรการจัดเก็บภาษีในงานมาตรการต่างๆมีน้อยว่างั้นเถอะครับ ก็เลยต้องกู้มานี่ทั้งหนี้ประเทศทั้งหนี้ของประชาชนมีน้อย รัฐบาลก็เริ่มต้นเข้ามาก็ทำงานทันทีเรื่องของหนี้สิน แต่รัฐบาลชุดนี้ หนึ่งปีผ่านไปไม่ได้สร้าง ตัวชี้วัดความสำเร็จ ให้ท่านให้ผมให้พี่น้องประชาชน ได้รู้หรือเกิดความเชื่อมั่นได้เลยว่า เขาทำสำเร็จไปกี่ราย เขายังไม่สำเร็จกี่รายในประเทศนี้ นี่ในระบบหนี้บ้านหนี้รถ หนี้บัตรเครดิต เป็นเงินเท่าไหร่ เป็นคนเท่าไหร่ แล้วเขาแก้ไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ของที่มีอยู่ หนี้นอกระบบ ได้ยุติ พวกมาเฟียทั้งหลายกี่เจ้าไปแล้ว กี่เจ้าที่สามารถทำได้ นายกรัฐมนตรีก็ตั้งคณะกรรมการมีผู้ว่ามี ผู้กำกับ มีหัวหน้าส่วนจังหวัดเป็นกรรมการในการดูแลเรื่องนี้ หนึ่งปีผ่านไปไม่ได้มีการแถลงต่อประชาชน นี่เขาเรียกว่าทำงานโดยไม่มีตัวชี้วัด ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า เอ็น พี ไอ พี่น้องประชาชนที่รักและเคารพครับ ทำธุรกิจการค้า ทำนาทำไร่ยังต้องมีตัวชี้วัดว่าปีนี้ สามเดือนแรกลงทุนไปเท่านี้จะได้กำไรเท่าไหร่สามเดือนหลังจะได้กำไรเท่าไหร่ ตลอดปีจะได้กำไรเท่าไหร่ ชาวนาก็จะต้องดูว่าทำนาปีนี้ นะครับหักต้นทุนไปแล้วจะพอเหลือเงินเท่าไหร่ ทำไม่พอทำนาไม่พอจะต้อง ทำอย่างไรต่อเขาเรียกว่าทำแบบมีตัวชี้วัด ผมเคยนำเรียนนะครับว่ารัฐบาล ของไทยเนี่ยนักการเมืองเนี่ย มันง่ายต่อการไปโกหกประชาชน ยิ่งง่ายเอาเงินที่ได้จากการโกงเงินภาษีประชาชนไปแจกประชาชนได้อำนาจมาง่ายๆ เพราะฉะนั้นเมื่อได้อำนาจมาง่ายๆนี่ก็จะบริหารประเทศง่ายๆสิครับ ไม่ได้ใส่ใจกฎบัตรกฎหมายไม่ได้ใส่ใจความซื่อสัตย์สุจริตไม่ได้ใส่ใจอะไรทั้งสิ้น นะฮะสุดท้ายแล้ว บ้านเราก็เรียกว่าก็โดนตรวจสอบเข้าคุกเข้าตารางกันเป็นแถว นะครับบ้านเมืองเสียหายเป็นแสนแสนล้าน ต่อไปนี้เราจะทำอย่างไรให้รัฐมนตรี นอกจากมีความรับผิดชอบต่อนโยบายแล้วจะต้องรับผิดชอบต่อประชาชนต่อประเทศชาติรับผิดชอบต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ประมุขของรัฐ ด้วยการออกมายืนยันว่าการทำงานของตนเองนั้น จะต้องมีตัวชี้วัดในแต่ละกระทรวงว่าสามารถที่จะทำให้เกิดประโยชน์สุขแก่ประเทศชาติแก่ประชาชนไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าทำอย่างนี้บ้านเมืองจึงจะมีความหวังได้ถึงความสามารถของนักการเมือง ถ้าไม่เช่นนั้นแล้วก็คือโจรครองบ้านครองเมืองดีๆนี่เอง เพราะฉะนั้น เราต้องมาร่วมด้วยช่วยกัน อะไรที่มันไม่ถูกต้องตั้งแต่เริ่มต้น ต้องรีบทำครับ การตรวจสอบคุณสมบัติของรัฐมนตรีก็ต้องรีบทำการตรวจสอบ ผลงานของรัฐบาล อย่างเป็นวิทยาศาสตร์อย่างมีเหตุผลอย่างมีการติดตามมีการรายงานที่เป็นรูปธรรม ก็เป็นสิ่งยิ่งจะต้องทำเพื่อให้ประชาชนของเราได้แลเห็นความหวัง ไม่ใช่ความหวังออกจากปากที่ตอแหลหรือคำลวงของนักการเมือง อันนั้นมันทุเรศสิ้นดีครับ เหมือนที่ผ่านมา เพราะฉะนั้น การที่จะก้าวไปสู่สังคมที่มีคุณภาพทางการเมืองต้องร่วมด้วยช่วยกันและขจัดนักการเมือง ที่ไร้อุดมการณ์และความรู้ความสามารถ เท่านั้นครับกราบขอบคุณทุกทุกท่านที่ฟังรายการผม และเครือข่ายนักกฎหมายทนายความนักวิชาการทั่วประเทศ ที่กรุณาส่งข้อมูลมายังที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า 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 เจ็ด สอง ห้า ห้า เครือข่ายนักกฎหมายกำจัดโจรการเมืองร่วมกัน ความดีคุ้มครองพวกเรา ขอความสุขสวัสดีจงมีกับพี่น้องชาวไทยร่วมกันทุกคนกราบสวัสดีครับ